ซึ่งผลตอบรับจากลูกค้าในปีแรกที่เราทำที่ 150 ชิ้นค่ะ ขายหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ภายใน 2 วัน ก่อนเทศกาลลอยกระทงค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวบุญพิทักษ์ ดิธาสุขค่ะ ชื่อเล่นชื่อออนนะคะ เป็นเจ้าของเพจกระทงรักโลกค่ะ จุดเริ่มต้นของการทำกระทงรักโลกนะคะ เริ่มมาตั้งแต่ปี 2561 ค่ะ เราอยากมีรายได้เสริมในช่วงเทศกาลลอยกระทง เราก็เลยคิดหาไอเดียว่าเราจะทำกระทงอะไรที่ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมอะค่ะ ก็เลยไปเห็นกระทงกะลาของจังหวัดสุโขทัยอะค่ะ ซึ่งเป็นกระทงที่ใช้กะลา แล้วก็มีเทียนอยู่ข้างในอะค่ะ เราก็เลยเพิ่มเติมตรงที่ว่าเราใส่เป็นกระทงดอกบัว เพื่อเพิ่มความสวยงามเข้าไปอะค่ะ ซึ่งผลตอบรับจากลูกค้าในปีแรกที่เราทำที่ 150 ชิ้นค่ะ ขายหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ภายใน 2 วัน ก่อนเทศกาลลอยกระทงค่ะ ต่อมานะคะ ในปี 2562 ค่ะ เราก็มีการเปิดเพจกระทงรักโลกของเราขึ้นมาค่ะ ก็คือมีการเพิ่มจำนวนจาก 150 ชิ้นเป็น 1,000 ชิ้นค่ะ ในปีที่ 2 ก็กะลาไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าค่ะ เราก็เลยเปลี่ยนรูปแบบเพิ่มรูปแบบเข้ามาเป็นกระทงกาบหมากค่ะ ซึ่งกาบหมากตัวเนี้ยเราได้ซื้อต่อมาจากวิสาหกิจชุมชนที่จังหวัดเลยและก็จังหวัดลำปางค่ะ ตรงนี้ก็ได้รับผลตอบรับที่ดีเหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าสั่งซื้อเป็นจำนวนมาก เพราะว่าเป็นวัสดุที่ทำมาจากธรรมชาติ ตอบโจทย์กับลูกค้าที่ต้องการอนุรักษ์วัฒนธรรม แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วยค่ะสำหรับกลุ่มลูกค้านะคะ ก็คือลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่รับไปเพื่อขายต่อค่ะ เพราะว่าทางร้านของเราอะค่ะทำราคาส่งในราคาที่ถูก ราคา 18 บาทนะคะ ขั้นต่ำก็คือ 40 ชิ้น ลูกค้าสามารถนำไปขายต่อทำกำไรได้ดีค่ะ แล้วก็กลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มหน่วยงานเป็นวัด เป็นโรงแรม หรือว่าเป็นร้านอาหาร เป็นบริษัทที่นำไปแจกลูกค้าค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากเหมือนกันค่ะ เราเน้นขายที่จำนวนเยอะๆ แล้วก็ราคาถูกค่ะ ลูกค้าก็เลยมาสั่งซื้อในจำนวนที่มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ จากตอนแรกเราขายที่ 150 ชิ้น สู่ 1,000 ชิ้น สู่ 5,000 ชิ้น แล้วก็ปัจจุบันเราขายที่ 7,000 ชิ้นแล้วค่ะ ก็คือต้องขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ให้ความสนใจ แล้วก็เป็นการลดปริมาณขยะ รักษาสิ่งแวดล้อม ไม่เป็นพิษต่อสัตว์น้ำด้วยค่ะ ปัจจุบันนะคะทางร้านของเรามีการเพิ่มรูปแบบค่ะ จากรูปแบบที่เราทำเป็นดอกบัวนะคะ เรามีการเพิ่มรูปแบบขึ้นมาเป็นพญานาคค่ะ เป็นเทียนหอมเหมือนกันนะคะ แต่เป็นรูปแบบของพญานาคค่ะ เป็นการขึ้นรูป มีลักษณะสวยงามเหมือนกันค่ะ ซึ่ง ได้รับผลตอบรับที่ดีจากลูกค้าเหมือนเดิมค่ะ